สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักการงานแล้วก็การเงินให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนธันวา 2025 นั่นเอง โดยที่เป็นแบบซูมนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ เอาล่ะขออนุญาตเริ่มจากความรักกันก่อนนะคะ ความรักของชาวมังกร ในเดือน ธันวาคม 2025 ค่ะ ความรักมังกรธันวา 2025 มีไพ่ขึ้นมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก มีชาวตุลด้วยนะคะ ในเดือนธันวานะคะ 2025 เนาะเอาโสดสนิทก่อนนะคะ คนโสดสนิทมังกร ทำไมออมมีความรู้สึกว่า คืออันนี้ที่เห็นได้ชัดมากก็คือน่าจะไปขยันขันแข็งเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตเกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นหลักมากๆนะการทำชีวิตให้มันมั่นคงบางคนก็ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเกี่ยวกับการคดีความสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะการวางแผนจัดการอนาคตต่างๆงานยุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปขยันในเรื่องของ การทำงานนะคะโดยที่โสดสนิทเนี่ย โสดสนิทบางคนเหมือนกับมันไม่ใช่โสดสนิทแบบนั้นเนาะต้องบอกว่า อาจจะคุณอาจจะมีเสน่ห์นะคือมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็มีเจ๊ดันป่าดันอะไรเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไปเป็นสปอนเซอร์ไปเป็นเจ๊ดันป่าดันให้ใครก็ได้เนาะนะคะ ออกแนวเหมือนกับ เป็นเขาเรียกเป็นคำว่าไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์ที่ ดูทรงแล้วจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออมใช้คำว่าอะไรดีอ่ะคือส่วนหนึ่งอ่ะ ถ้าพูดอย่างเงี้ยชาวมังกรจะโกรธไหมคือบางคนบางเคสเท่านั้นเนาะคือมันมีเยอะอ่ะ <laughs> คือที่ไม่กล้าพูดเลยเพราะว่ากลัวชาวมังกรจะมาโกรธนะคือบางเคสอ่ะมันเหมือนกับมันมีเสน่ห์อ่ะ นะคะแล้วมันก็มีเยอะอ่ะมันมีเข้ามาเยอะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาเยอะแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ ไม่ได้เขาเรียกว่าเปิดใจอะไรขนาดนั้นอ่ะนะคะอาจจะเลือกด้วยโปรไฟล์เลือกด้วยความถูกต้องใช้สมองอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะในบางเคสเนี่ยห้าไม้เท้าในเชิงความรักความสัมพันธ์มันหมายถึงแบบมันวุ่นวายนะคะมันวุ่นวายมันเข้ามาเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นบางเคสจะเป็นลักษณะของ มันมีเข้ามาเยอะแยะอ่ะแต่ตัวคุณอาจจะ รู้สึกว่าเอาเรื่องงานเป็นหลักหรือว่าดูที่โปรไฟล์ดูเรื่องอนาคตเป็นหลักอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเนาะก็เลยแบบไม่ใช่ว่าคุณจะมานั่งโรแมนติกหวานแหววจีจ๋าจีจ้าอะไรกับใครใช้คำนี้แล้วกันเนาะ นะคะแต่ถ้าเกิดชาวมังกรคนโสดสนิทบอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์แน่นอนมันเป็นเรื่องงานค่ะยุ่งวุ่นวายเรื่องงานเรื่องการสร้าง ฐานะความมั่นคงอะไรต่างๆให้กับชีวิตตัวเองนั่นน่ะนะมันก็เลยทำให้อาจจะมีกำแพงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ นะคะ ทีนี้เป็นไปได้เหมือนกันโสดสนิทมังกรในเดือนธันวาคมจะเป็นในเชิงแบบ มีการแบบ เข้าแอปก็ได้นะเข้าแอปเพื่อที่จะดูคนที่น่าสนใจอ่ะเช่นต่างชาติต่างภาษา ต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรอย่างนี้นะคะดู ลองดูหน่อยซิมีใครน่าสนใจบ้างในโซเชียลในแอปต่างๆนะคะหรือว่ามีใครบางคนแบบ เหมือนกับดูเข้ามาให้ความสนใจก็ได้นะคะ ที่เป็นในเชิงเหมือนเป็นรักทางไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ย นะแต่ว่าออมมีความรู้สึกนะคนโสดสนิทมังกรตัวคุณเองถ้าจะมีความรักความสัมพันธ์ดูทรงอยากได้ที่มันจริงจังอะนะที่มันจริงจังที่แบบมั่นคงดูมีอนาคตอะไรเงี้ยนะคะ ใช้คำนี้นะ เห็นห้าไม้เท้าไงก็เลยแบบเอ๊ะนิดนึงไม่กล้าพูด <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูไม่ชัดเจนบ้างนะคะไม่ชัดเจนมังกรนะคะ มันเหมือนกับ มันยังมีความสับสนใจวุ่นวายใจหรือพวกคุณทะเลาะกันก็ได้นะ ในช่วงเดือนธันวาเพราะว่า ในบางเคสเป็นความสัมพันธ์รักทางไกลเนาะนะคะเป็นรักทางไกลแล้วมันก็อาจจะมีการเดิมทีอาจจะเคยไปมาหาสู่กันนะกรณีรักทางไกลอ่ะไปมาหาสู่กันนู่นนั่นนี่แต่ว่า มันก็งานยุ่งจนกระทั่งมันห่างกันก็ได้นะคะมันห่างกันก็ได้ก็เลยอาจจะแบบมี barrier มีกำแพงเรื่องความรักซะหน่อยนะคะไปยุ่งเรื่องงานสักนิดนึงจากที่เคยไปมาหาสู่กันอะไรเงี้ยนะคะอาจจะยุ่งวุ่นวายเรื่องงานเรื่องการเป็นหลักมากกว่าอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าไม่ใช่รักทางไกลนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะออกแนวเหมือนแบบคบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะเป็นต่างชาติก็ได้ หรือเป็นใครก็ได้ที่แบบดูแล้วไม่ค่อยได้เจอตัวอะไรกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเจอตัวกันจะเป็นในเคสที่ความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องที่มันจริงจังนะคะเช่นเป็นคนในองค์กรเป็นคนในที่ทำงาน นะคะเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะไรก็ได้นะคะแล้วทีนี้มันก็มีเรื่องของการที่มันต้องรักษาภาพลักษณ์สักนิดนึงนะคะทางสังคมระหว่างกันอะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้ปัจจัยต่างๆในความสัมพันธ์ของไม่ชัดเจนมังกรจะออกแนวมันมีความสับสนวุ่นวายใจเข้ามานะคะหรือว่าจะทะเลาะกันด้วยเหตุปัจจัยอย่างที่ผมพูดไปนะอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันการตั้งแง่ตั้งดาบกันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีอนาคตไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเนาะนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ออมเห็นเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรจะออกแนวแบบไม่ชัดเจนนะจะออกแนวเหมือนเป็นเจ๊ดันป๋าดันก็ได้นะคะเป็นเจ๊ดันเป็นป๋าดันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วจะมีอนาคต นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าในเดือนธันวาคมจะออกแนวเหมือนกับ เหมือนอยากจริงจังเหมือนกันอะนะแต่ว่ามันยังติดห้าไม้เท้าอะมันยังเป็นสถานการณ์แบบรักเราหลายๆคนอยู่อะหรือว่ามันยังเป็นสถานการณ์ที่ต้องวุ่นวายยุ่งเหยิงเรื่องงานนะคะหรือว่ายังสับสนใจยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไงไม่ว่าจะคุณหรือเขานะมันเลยทำให้การที่จะมีอนาคตร่วมกันในเชิงจริงจังอ่ะมันก็เลยไปลดทอนอ่ะนะไปลดทอนโดนงานมาตัดทอนไปโดนความสับสนใจมาเบียดบังไป นะคะ เนาะก็คงจะเป็นจังหวะโอกาสที่ ยังสับสนใจกันอยู่นะคะในเดือนธันวาคมนะยังสับสนใจกันอยู่ นะคะแต่ก็มีทิศทางแนวโน้มว่าเอ๊ะมันดูจะจริงจังได้หรือเปล่ามันดูจะมีอนาคตได้หรือเปล่านะคะแต่มันจะเป็นเดือนที่รู้สึกสับสนวุ่นวายใจหรือเป็นเดือนที่แบบยุ่งวุ่นวายกับงานมากกว่าอะไรแบบนี้นะ คะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้บางทีมันยึดโยงอยู่กับคำว่า อีโก้ก็ได้เนาะภาพลักษณ์ทางสังคมหรืออีโก้ที่ทำให้เกิดความ การทะเลาะกันหรือความสับสนน่ะนะคะบางทีความภาวะการนิ่งเนื่องจากอีโก้มันก็ทำให้คนไม่เข้าใจกันได้เหมือนกันไงนึกออกใช่ไหมนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคงจะเป็นโอกาสที่ ขอทำในสิ่งที่มันจริงจังและถูกต้องก่อนนะคะขอทำในสิ่งที่มันจริงจังที่ถูกต้องเช่นทำงานก่อนละกัน ไปโฟกัสเรื่องอนาคตความมั่นคงก่อนละกันหรือว่าต้องรอให้มันถูกต้องต้องรอให้มันจริงจังยุติธรรมก่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำนั้นเนาะทีนี้ความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วคือมีแฟนแล้วนะคะมีคู่มีแฟนชาวมังกรบางเคสก็ไม่ได้เป็นรักใกล้กันนะรักทางไกลเขาคุยกันผ่านแอปโซเชียลออนไลน์ นะคะแต่ถ้าเกิดพวกคุณอยู่ใกล้กันนะคะเอามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันดูมีระยะอยู่นะ มันมีความนิ่งซึ่ง มันไปผูกพันอยู่กับคำว่างานนะคะทั้งสามทั้งโสดไม่ชัดเจนและมีคู่เลยอะนะคะมันเป็นภาวะความนิ่งอันเนื่องมาจากการที่อยากจริงจังอยากมั่นคงโดยเป็นเรื่องของการวางแผนอนาคตเรื่องงานเรื่องอะไรหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ คนที่มีคู่มีแฟนแล้วชาวมังกรก็มีความนิ่งกันเหมือนกัน นะคะมีความนิ่งกันเหมือนกันแล้วก็ออกแนวในบางเคสก็เอาเหตุเอาผลหรือเอาอีโก้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมาแบบมาวัดสอบกันนะคะมาแบบ เธอจะยอมรับผิดไหม ไม่ยอมรับทะเลาะกันนะคะหรือว่าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูก นะคะหรือว่ามีการรู้สึกว่าแบบมันมีการ support ไม่เท่าเทียมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคนนึงก็ดูจะแบบนิ่งๆแต่อีกคนนึงคอย support แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยก็เกิดการทะเลาะกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรไม่ว่าจะโสดไม่ชัดเจนหรือมีคู่ นะคะออมมองว่างานอะดูจะเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยที่ทำให้ความสัมพันธ์นะคะดูมีความห่างๆนิ่งๆกัน นะคะหรือถ้าโสดสนิทก็มัวแต่ยุ่งเรื่องงานอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างที่ออมบอกไปนะคะแล้วก็ดูแล้วทิศทางแนวโน้มนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรในเดือนธันวาเนี่ยถ้าคุณมีใครในชีวิตแล้ว มันเหมือนมันจะอยู่อย่างนั้นแบบจริงจังแบบดูจะมั่นคงอ่ะแต่มันเป็นความมั่นคงที่มีความปั่นป่วนเช่นสับสนอยู่ภายในใจหรือเป็นความมั่นคงที่แบบมันก็ยังมีการทะเลาะกันอยู่ นะคะมันเป็นประเด็นเรื่องอย่างที่บอกอะค่ะเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมเรื่องอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องการเรื่องระยะทางที่มันอยู่ไกลกันอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องการงานกันบ้างนะการงานของชาวมังกรเนาะ การงานชาวมังกรไหนดูซิว่าเดือนธันวา 2025 จะเป็นยังไงคะ การงานของชาวมังกรธันวา 2025 การงาน ในบางเคสนะคะจะมีโอกาสนะคะเกี่ยวกับการลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะเช่น การที่มีคนมาชวนก็ได้นะเป็นการลงทุน มีคนมาชวนลงทุนหรือตัวคุณเองอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะเป็นธุรกิจกิจการส่วนตัว บ้านอสังหาที่ดิน นะคะหรือทำอะไรกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะก็มีโอกาสอยู่นะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปยุ่งข้องเกี่ยวนะคะกับ การลงทุนการทำธุรกิจกิจการงานส่วนตัวต่างๆเนาะ หลังจากที่แบบ คิดมานานแล้วนะคะหรือว่าอดทนมานานแล้วอยากได้เงินก้อนมาลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นจังหวะเนาะเป็นจังหวะที่จะได้เริ่มนะคะอาจจะได้เริ่ม ลงเริ่มทำเริ่ม เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มแล้วกันนะคะเป็นการเริ่มต้นสำหรับการทำธุรกิจกิจการส่วนตัวนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ในบางเคสเนาะแบบมันเหมือนกับต้องการเป็นนายตัวเอง อยากมองหาโอกาสที่จะได้เป็นนายตัวเองก็จะเริ่มมีกลิ่นว่า จะได้เค้าลางเนาะ จะได้เค้าลางของการที่คุณจะทำอะไรที่ออกมาเป็นนายตัวเองนะคือถ้าทำงานประจำอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มนิดนึง การงานมังกร ธันวา คนที่มีงานเดิมอยู่แล้วนะงานประจำหรืองานเดิมอยู่แล้วเนี่ย จริงๆมันก็อยู่ในจุดที่มั่นคงแล้วงานก็ยังเยอะนะคะ มันก็ยังเยอะอยู่เพียงแต่ว่าผลตอบแทนหรือรายได้อะในบางเคสดูไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ งานยุ่งงานเยอะ แต่ผลตอบแทนอาจจะ ไม่ได้เหมือนไม่ได้สมกับความเหนื่อยหรือไม่ได้สมกับ ความต้องการ ใช่คือมันเป็นไพ่ของความไม่ค่อยได้อย่างใจหรือยังไม่ได้ เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะแต่ว่ามันยังอยู่ในโอกาสที่แบบมันยังไปต่อได้มันไปได้เรื่อยๆแหละค่ะ มันไปได้เรื่อยๆแหละบางคนจะสุขภาพไม่ดีด้วยเรื่องงานด้วยนะคือเอางานมาเป็นหลักเอางานมาก่อนแล้วก็สุขภาพไม่ดีแต่มันยังพอจะลากถูลูกถูกังเข็นทำต่อไปได้นะคะ ก็เลยทำให้การงานมันยังอยู่ในความมั่นคงแหละเพียงแต่เอาว่าอาจจะไม่ถูกใจนะ รู้สึกมันไม่ค่อยได้อย่างใจอ่ะ ลูกค้าสมมตินะลูกทำมาค้าขายก็ลูกค้าไม่ได้เยอะอย่างที่คาดหวังไว้อย่างเงี้ย สมมตินะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันงานมันยุ่งงานมันเยอะแต่ทำไมกำไรมันน้อยนะคะ หรือผลตอบแทนปันผลอะไรมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นคำว่าอะไรดีอะเป็นคำว่าการงานยังอยู่ในจุดที่มั่นคง นะคะ แต่บางคนก็จะได้เริ่มนะคะ ได้เริ่มที่จะทำอะไรที่เป็นของตัวเอง เดี๋ยวขอดูเคสนั้นสิ ทำอะไรเป็นของตัวเอง มันยังไม่ใช่จุดที่จะได้ทำนะออมยืนยันว่ายังไม่ใช่ถึงเวลาที่จะได้ทำขนาดนั้นเพราะอะไร รอสปอนเซอร์คนกระเป๋าหนัก หรือว่ารอสะสมเงินก้อน ซึ่งมันยังไม่ได้เต็มที่เงินเก็บยังไม่มากพอค่ะ เพราะฉะนั้นคงจะเป็นจุดในการที่เราจะ เขาเรียกว่า เคลียร์เนาะเคลียร์ว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรเรา มีเท่าไหร่แล้วรวบรวมนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เราจะเดินหน้าหา คนที่จะมาจอยมาร่วมมาทำนะคะ ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการเอางี้แล้วกันเนาะ อยู่ในระหว่างดำเนินการ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีงานทำอยู่แล้วเอามองว่าโอเคอยู่นะคะ ยังอยู่ในจุดที่โอเคก็มั่นคงดี แต่คนที่อยากจะออกมาเป็นนายตัวเองหรืออยากลงทุนทำอะไรที่เป็นของตัวเอง มันยังไม่ถึงเวลาขนาดนั้นค่ะ ยังไม่ได้ ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเตรียมค่อยๆอะไรไปแล้วกันเนาะ นะคะ แต่ว่าถือว่า มีอิสระในการที่คุณจะคิดจะทำจะอะไรตัดสินใจอะไรอ่ะค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าตัวคุณเองเคยผ่านจุดที่เขาเรียกว่าอดทนมาเยอะนะคะ เคยอดทน มาเยอะแล้วจนกระทั่งมันเหมือนกับ น่าจะตกผลึกแล้ว แล้วรู้ว่าเราต้องทำยังไงนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกแบบไม่ถูกกดดัน ไม่ถูกบีบคั้น รู้สึกว่ามันมีอิสระมากขึ้น มันโปร่งมันสบายใจมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมก็ได้เนาะยอมแบบ ยอมอ่อนข้อนอบน้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนธันวานะชาวมังกรความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ความนอบน้อมอ่ะ จะเป็นทางมาของคำว่างานมั่นคงแล้วเงินที่ดีนะคะ เป็นคำนั้นนะ เป็นฝ่ายยอมนะคะ เป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายอ่อนข้อ เป็นฝ่ายอ่อนน้อมถ่อมตนนะ อาจจะเป็นลักษณะในเรื่องของสภาพแวดล้อมในที่ทำงานก็ได้ไงนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินบ้างนะ การเงินชาวมังกรเดือนธันวา 2025 ค่ะ การเงินมังกรเดือนธันวา 2025 การเงิน มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เกิดขึ้นเนาะ คือต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสนะคะจะ ได้รับเงิน เขาเรียกว่าเป็นเงินชดเชยก็ได้นะเป็นสินไหมทดแทนเป็นเงินชดเชยจาก อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าเกี่ยวกับสีดำนะคะงานสีดำ บางคนจะได้เป็นมรดกนะเป็นแบบเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าเกิดเหตุกระทันหันนะคะแล้วก็เลยได้รับมรดก ได้รับ เขาเรียกว่าเป็นบ้านอสังหาที่ดิน จาก คนตายอะไรเงี้ย นะคะ งานที่แบบงานสี ดำนะคะงานที่มีคนตายนะคะอาจจะทำให้ชาวมังกรนั้นได้รับมรดกเงินก้อนบางอย่างอันนี้ต้องทักจากที่แบบเห็นปุ๊บขึ้นมาก่อนนะ ทีนี้ สำหรับเคสที่แบบเหมือนมีหนี้มีสินน่ะ มองว่าต้องใช้ความอดทนมากๆเลยเนาะในการผ่านพ้นไปเพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นอุปสรรคระยะยาวให้กับชาวมังกรที่มีหนี้สินนะ นะคะอาจจะแบบ ต้องเก็บเงินนะคะต้องอดทนเก็บเงิน ในการที่เราจะแบบ ใช้หนี้แสดงว่า ไพ่ไม่อยากให้คุณเขาเรียกว่าใช้หนี้เป็นเบี้ยหัวแตกเนาะแต่อยากให้คุณนะเก็บเงินนะคะเก็บเงินเพื่อให้มันเป็นก้อนก่อนนะ ดูทรงนะคะอยากให้เก็บเงินให้ได้เป็นก้อนก่อน นะคะอดทนเก็บเงินให้ได้เป็นก้อนนะคะเพื่อที่จะเอาไปโปะหนี้หรือเอาไปใช้หนี้อะไรประมาณนี้อันนี้สำหรับคนที่เป็นหนี้นะอดทนหน่อยเนาะเดือนธันวายังเป็นเดือนที่ต้องแบบ อดทนแม้ว่าจะรู้สึกว่าภาระเยอะหรือว่าหนี้มันเยอะจนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ให้บอกว่าใจเย็นนะค่อยๆเก็บให้เป็นก้อนเป็นก้อนอดทนนะแล้วก็ค่อยใช้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ในบางเคสอาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ คือบางคนน่ะจะไปเจออุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเอา เงินที่เก็บไว้มาจ่ายอ่ะเช่นเป็นการจ่ายให้กับผู้เสียหายอย่างเงี้ยสมมตินะ ไปเจอเหตุการณ์อะไรมาแล้วคุณต้องไปจ่ายเงินให้กับผู้เสียหาย หรือคุณจะเป็นฝ่ายได้นะคะมันเป็นสองทางคุณเป็นฝ่ายจ่าย หรือคุณจะเป็นฝ่ายได้ นะคะ เนี่ยแต่ว่า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดผ่านพ้นเดือนธันวาไปคุณจะดีขึ้นนะ เดือนธันวามันจะเป็นจุดเปลี่ยนทางด้านการเงินของชาวมังกรอ่ะ เพราะว่าภาระเยอะหรือบางคนนี่มีหนี้สิน หรือว่ามันจะเป็นเดือนจ่ายส่งท้ายปีนะจ่ายส่งท้ายปีหรือว่าได้รับส่งท้ายปีนะคะแล้วหลังจาก ธันวามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะให้คุณแบบมั่นคงมากขึ้นเนาะ เรื่องการเงินอ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนให้แน่ใจว่ามีอะไรต้องทักอีกบ้างนะคะ เรื่องเงินของชาวมังกร บางคนก็ต้องใช้เงินก้อนไปกับ อะไรบางอย่างที่แบบมันเสียเนาะมันเสียมันพังอะ่ะ เป็นการเสียเป็นการพังของอะไรบางอย่าง แล้วคุณต้องแบบไปซื้อใหม่ ไปเคลมไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต้องไปเสียเงินซื้อกับบางสิ่งบางอย่างที่มันพังเสียหายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้เท่าที่เห็นนะ น่าจะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรละนะ ก็ประมาณนี้ชาวมังกรก็อวยพรขอให้คุณ หลังจากธันวาไปขอให้เป็นฟ้าหลังฝนแล้วกันนะคะ <laughs> ของชาวมังกรนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ไปละ